คลิปนี้เป็นเพียงแค่หนึ่งแนวทางเท่านั้น สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นั้นเราจะเอาคลิปเก่านะกลับมาทำใหม่ โดยที่ผมจะตัดเนื้อหาบางส่วนออกไปเพิ่มเติมเนื้อหาใหม่ๆเข้ามา แชร์ประสบการณ์อัปเดตล่าสุดครึ่งปีหลังพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ไม่เป็นการรอช้าหลังโฆษณาเราไปรับชมเนื้อหากันเลยนะครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น KUJOU SARA ตัวละครสี่ดาว vision สายฟ้าสังกัดภูมิภาคอินาซึมะสำหรับตัวนางนั้นเป็นหนึ่งในตัวละครที่สามารถ buff พลังโจมตีแก่ตัวละครบนสนามได้ ซึ่ง buff พลังโจมตีของนางอ่ะมีอยู่ buff เดียวแต่สามารถ buff ได้สองช่องทาง ช่องทางแรกคือผ่านสกิลธาตุช่องทางที่สองคือผ่านสกิล ulti ครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าด้วยเหตุนี้หรือเปล่าทำให้ buff ของนางอ่ะมีระยะเวลาคงอยู่บนสนามแค่หกวินาที แต่สิ่งที่ผมแน่ใจสุดๆ และสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า ulti ของนางอ่ะตัวคูณเยอะมากผ่าใส่หัวมอนแต่ละที่ปั้นของดีๆอาวุธดีๆรับประกันความจุกแน่นอนครับสำหรับ KUJOU SARA นั้นมีอีกชื่อหนึ่งว่าสลิมไรเดนโชกุนเพราะการขึ้นปกของนางตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันถ้าเกิดไรเดนไม่เป็น banner KUJOU SARA ก็จะไม่เป็น banner เช่นกันครับบวกกับสภาวะ ulti ไรเดนมันเจ็ดวินาที buff ที่ซาระให้มันก็หกวินาทีค่อนข้างลงตัวขนาดนี้คำว่าสลิมก็อาจจะไม่ได้เกินจริงไปเลยครับ KUJOU SARA เข้าตู้กาชามาเป็น banner ครั้งแรกในเวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง และได้รับการ rerun เป็น banner ครั้งแรกในเวอร์ชัน สองจุดห้า สำหรับผู้พากย์เสียงภาษาญี่ปุ่นคือคุณเซโตะอาซามินักพากย์ชื่อดังฝากผลงานในวงการอนิเมะไว้มากมาย ยกตัวอย่างเช่น อันฟ้าจากเรื่องชีวิตไม่ต้องเด่นขอเป็นแค่เทพในเงา เอ ไอ นาโนะจากเรื่องรัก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 เธอหมดหัวใจจากแฟนสาวร้อยคน และหัวหน้าอาชิโรมินะจากเรื่องไคจูหมายเลขแปดครับ ทั้งสามเรื่องที่ผมพูดมารับประกันความสนุก แต่ละเรื่องอะผมดูซ้ำมากกว่าสามรอบ ใครที่เป็นสายดูเมะแล้วยังไม่ดูผมแนะนำให้ไปลองดูกันนะครับ กลับมาเข้าสู่เนื้อหากันต่อ คลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึง KUJOU SARA มาแชร์ประสบการณ์วิธีการเล่นวิธีการปั้น เราจะปั้น KUJOU SARA โดยที่ให้นางเน้นกดสกิลธาตุ buff ตัวละครบนสนาม และเน้นกดสกิล ulti เพื่อ burst damage monster บนสนาม พร้อมกับการให้ buff ตัวละครบนสนามอีกหนึ่งช่องทาง สรุปง่ายๆก็คือ KUJOU SARA สาย support ด้วยคำว่าสาย support ทำให้การโจมตีปกติและชาร์จโจมตีแบบปกติย้ำนะครับว่าชาร์จโจมตีแบบปกติสำหรับตัวละครตัวนี้นั้นเลยแทบจะไม่ได้ใช้งานครับ มาอยู่กันในส่วนของสกิลที่ถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักของ KUJOU SARA แล้วมันเป็นหัวใจหลักพันปลื้อเพราะสกิลธาตุของนางมันคือ buff มันคือตัวกำหนดพลังโจมตีที่ได้มาจาก buff ของนางครับ ในกรณีที่เราไม่ได้มี KUJOU SARA ซี สอง การกดสกิลธาตุหนึ่งครั้งของ KUJOU SARA ตัวของนางจะถอยหลังมาจากตำแหน่งเดิม พร้อมกับการเข้าสู่สถานะผมขอเรียกง่ายๆว่า buff แฝงนะครับ สถานะนี้จะแฝงอยู่ในตัว KUJOU SARA เป็นเวลา สิบแปด วินาที สังเกตได้ง่ายมือด้านขวาของเธอจะเปล่งแสง และเมื่อ KUJOU SARA ทำการชาร์จยิงในสภาวะนี้ การชาร์จยิงจะปรากฏสัญลักษณ์ประจำตระกูลมาแป๊บหนึ่งเมื่อปล่อยลูกธนูออกไปโดนตรงจุดไหน สัญลักษณ์ที่ว่านี้จะปรากฏตรงจุดนั้น แล้วหน่วงระยะเวลาประมาณหนึ่งวินาที สัญลักษณ์ที่ว่านี้จะเรียกฟ้าผ่าลงมาสร้างความเสียหายธาตุสายฟ้าโดยรอบครับ ตรงจุดนี้แหละครับ มันคือส่วนสำคัญ ฟ้าผ่าที่เรียกมาจากสัญลักษณ์ประจำตระกูลนี้ ถ้าเกิดมันไปโดน monster มันจะสร้างความเสียหายธาตุสายฟ้าแก่ monster แล้ว drop อณูธาตุสายฟ้าให้เรา สองถึงสาม เม็ดแต่ถ้าเกิดมันผ่ามาโดนตัวละครบนสนามของเราด้วย ตัวละครตัวนั้นจะได้ buff พลังโจมตีที่มีผลยาวนาน หก วินาที
Oh my god!
ซึ่ง buff พลังโจมตีที่ว่านี้จะให้พลังโจมตีตัวละครบนสนามในอัตราส่วนที่ระบุไว้ ซึ่งอัตราส่วนนั้นมันจะไปคิดตาม base พลังโจมตีของ KUJOU SARA อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า base พลังโจมตีมันคืออะไร มันคือผลรวมพลังโจมตีที่เกิดจากตัวละครและอาวุธเท่านั้น ย้ำนะครับว่าเกิดจากตัวละครและอาวุธเท่านั้น สังเกตง่ายๆ มันก็คือตัวเลขสีขาวตรงจุดนี้นะครับยังไม่หมดเพียงแค่นั้นไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อกพรสวรรค์ติดตัวเลเวล สี่สิบ หรือ เจ็ดสิบ มันล้วนแต่จะมาส่งเสริมตัวสกิลธาตุทั้งสิ้นพรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล สี่สิบ ในสภาวะ buff แฝง KUJOU SARA จะใช้ระยะเวลาชาร์จยิงน้อยลง หกสิบเปอร์เซ็นต์พรสวรรค์ติดตัวปลดล็อกเลเวล เจ็ดสิบ เมื่อสายฟ้ามันผ่าลงมาจากผลของการชาร์จยิงที่มี buff ผ่าลงมาถูก monster ตัวละครทั้งหมดในทีมของเราจะได้รับการฟื้นฟูพลังงานธาตุ หนึ่งจุดสอง หน่วยต่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าฟื้นฟูพลังงานที่ KUJOU SARA มีอยู่ สมมุติว่า KUJOU SARA ของเรามีค่าฟื้นฟูพลังงานอยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยผลฟื้นฟูพลังงานจากพรสวรรค์ติดตัวนี้ ตัวละครยกทีมจะได้รับการฟื้นฟูพลังงานเพิ่มขึ้น สองจุดสี่ หน่วยครับ การฟื้นฟูพลังงานยกทีมด้วยวิธีการนี้สามารถเกิดขึ้นได้สูงสุดเพียงแค่หนึ่งครั้งต่อ สาม วินาทีครับ อย่างไรก็ตามสำหรับใครที่สงสัยว่า KUJOU SARA สี่สิบน่ะมันเล่นลำบากยังไง มันก็เล่นลำบากตรงสกิลธาตุนี้เลยครับ เราจะ buff ตัวละครบนสนามสักหนึ่งครั้ง KUJOU SARA ต้องกดสกิลธาตุแล้วทำการชาร์จโจมตีก่อน ในจังหวะชาร์จยิงนี้มันจะมีโอกาสที่ monster มันจะมาขัดแข้งขัดขาเราได้ ไม่เป็นไรเรามีติดตัว สี่สิบอะช่วยอยู่หรือจะใส่โล่ป้องกันไปก็ได้ เมื่อชาร์จยิงไปแล้วเราอยากได้ buff ก็เอาตัวละครเป้าหมายที่เราอยากให้ buff ไปรับฟ้าผ่าที่กำลังจะผ่าลงมา แล้ว buff ที่ได้มามันก็มีระยะเวลาคงอยู่ยาวนานมากมากแค่ หก วินาที แล้ว buff พลังโจมตีนี้พื้นฐานสกิลเปอร์เซ็นต์การให้พลังโจมตีมันอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างกล ลาง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมกล่าวมานี้มันค่อนข้างจะมีความต่าง เมื่อเรานำไปเปรียบเทียบกับตัวละครที่ยุคเก่ากว่า สามารถ buff พลังโจมตีแก่ตัวละครบนสนามได้เหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางการ buff ของ KUJOU SARA มันจะยุ่งยากกว่า ระยะเวลาของ buff ก็ให้มันน้อยกว่า เปอร์เซ็นต์ของ buff ในการให้พลังโจมตีตัวเลขก็น้อยกว่า แต่ว่าช่องทางการให้ buff ของ KUJOU SARA มันมากกว่า เมื่อ KUJOU SARA ทำการกดสกิล ulti หนึ่งครั้ง ตัวของนางจะเรียกสายฟ้าขนาดใหญ่ผ่าลงมา เจ้าสายฟ้าขนาดใหญ่นี่เลยครับ มันมีปริมาณตัวคูณ damage ค่อนข้างเยอะ หลังจากนั้นสายฟ้ามันจะถูกแยกออกมาพื้นฐานสี่เส้นทาง ซึ่งจะสร้างความเสียหายธาตุสายฟ้าแก่ monster ที่โดนมัน ข้อควรรู้หนึ่งในเส้นทางที่แยกออกไปนั้น จะมีสายฟ้าอยู่หนึ่งเส้นที่มาทางเราเสมอ และไม่ว่าจะเป็นสายฟ้าเส้นไหนเส้นที่มีตัวคูณปริมาณ damage เยอะ หรือเป็นเส้นสายฟ้าที่แยกตัวออกมา ถ้าเกิดสายฟ้าเหล่านั้นมันถูกตัวละครใกล้เคียง หรือตัวละครที่เราควบคุมอยู่ ตัวละครเหล่านั้น หรือตัวละครตัวนั้นจะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีของ KUJOU SARA เหมือนกับสกิลธาตุมาจากสกิลธาตุแบบเป๊ะๆเลยครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ buff พลังโจมตีของ KUJOU SARA ไม่ว่าเราจะได้ buff นี้มาจากช่องทางไหนก็ตาม buff เพิ่มพลังโจมตีของนางไม่สามารถซ้อนทับกันได้ แต่ในด้านระยะเวลาคงอยู่บนสนามนั้น กรณีที่ตัวละครตัวนั้นได้ buff เพิ่มพลังโจมตีของนางในระยะเวลาที่ดูเหมือนว่ามันจะซ้อนทับกัน การเพิ่มพลังโจมตีซ้ำซ้อนไม่สามารถทำได้ แต่ระยะเวลาคงอยู่บนสนามของ buff มันจะไปนับระยะเวลาคงอยู่ของ buff อันล่าสุดที่เราได้มาเสมอครับลำดับต่อไปเราไปอยู่กันในแนวทางอัพพรสวรรค์สำหรับตัวละครตัวนี้นั้นเราจะเน้นลงทุนแค่สกิลธาตุมันก็ได้เช่นกัน เพราะไม่ว่า buff ที่นางให้มามันจะมาจากช่องทางไหนก็ตาม พลังโจมตีที่เพิ่มมาจาก buff นั้นมันจะมาจากสกิลธาตุนี้เสมอครับ ในส่วนของสกิล ulti นั้นแล้วแต่ศรัทธาแต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าลงทุนไว้ดีกว่าครับ ตัวคูณมันเยอะดี ผ่าลงหัวมอนแต่ละทีสะใจโคตรๆครับ คราวนี้เราจะมาอธิบายกลุ่มดาวกัน เมื่อตราสัญลักษณ์คุโจที่เกิดจากการชาร์จยิงในสภาวะสกิลธาตุหรือตราสัญลักษณ์คุโจที่เกิดจากผลของ C ที่ สอง มอบ buff พลังโจมตีให้กับตัวละครบนสนาม หรือมันไปสร้างความเสียหายแก่ monster สกิลธาตุของนางจะถูกลด cooldown ลง หนึ่ง วินาที การลด cooldown นี้จะเกิดขึ้นได้สูงสุด หนึ่ง ครั้งต่อ สาม วินาทีครับ C ที่ สอง คือขั้นต่ำในการปั้นตัวละครตัวนี้ เพราะมีผลในการลดขั้นตอนการให้ buff จากสกิลธาตุเมื่อ KUJOU SARA กดสกิลธาตุจังหวะที่นางถอยหลังไป ในตำแหน่งเดิมที่นางเคยอยู่ จะปรากฏสัญลักษณ์คุโจเข้ามาแทนที่สัญลักษณ์ที่เกิดด้วยวิธีการนี้ มันเหมือนสัญลักษณ์และก็มี buff ที่มาจากวิธีการปกติทุกอย่าง เว้นเสียว่ามันจะสร้างความเสียหายแก่ monster เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากของเดิม และความเสียหายที่สร้างได้จากการฟ้าผ่าของสัญลักษณ์ที่เกิดจาก C ที่ สอง ที่ผมลองสังเกตมาดูเหมือนว่ามันจะไม่ drop อนุธาตุนะครับ C ที่ สาม เพิ่มเลเวลสกิล ulti อีก สาม เลเวล C ที่ สี่ เสริมประสิทธิภาพสกิล ulti โดยพื้นฐานแล้วหลังจากสายฟ้าเส้นใหญ่อะมันผ่าลงมา จะปรากฏสายฟ้าเส้นเล็กแยกตัวออกมาอีก สี่ เส้น เมื่อเราปลด C ที่ สี่ นางเปลี่ยนจาก สี่ เส้นเป็น หก เส้นครับ C ที่ ห้า เพิ่มเลเวลสกิลธาตุอีก สาม เลเวล C ที่ หก เสริมประสิทธิภาพของ buff ให้มีการเอื้อผลประโยชน์ต่อตัว damage ธาตุสายฟ้า มากขึ้น buff ของ KUJOU SARA ไม่ว่าเราจะได้ buff นั้นมาจากช่องทางไหนก็ตาม ตัวละครที่ได้รับ buff ไป damage ธาตุสายฟ้าที่ตัวละครตัวนั้นสร้าง จะมีความแรง cri แฝงอยู่ภายใน หกสิบเปอร์เซ็นต์จนกว่าจะหมดระยะเวลาของ buff ครับ ส่วนตัวนะครับตัวละครตัวนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีตัวละคร damage หลักธาตุสายฟ้า หรือคุณมี damage หลักธาตุสายฟ้า แต่ยังไม่มี ซี หก ของนาง แนะนำว่ารอให้มี ซี หก ก่อนแล้วค่อยลงทุนก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเล่น KUJOU SARA จริงๆ สัมผัสความสบายมากขึ้นเมื่อเรามี ซี สอง ส่วน ซี ศูนย์ ถึง ซี หนึ่ง นั้นถือว่าเราได้ฝึกการชาร์จโจมตีครับ หัวข้อต่อไปมาอยู่กันที่อาวุธแนะนำสำหรับตัวนางเองสำหรับ KUJOU SARA เองสามารถใช้ธนูได้หลายคัน แต่ผมจะขอพูดกว้างๆแล้วกันมี damage พอประมาณและสามารถ buff ได้แรง เลือกคันธนูที่มีค่าโจมตีพื้นฐาน หรือที่เรียกว่า base พลังโจมตีอะสูงสูงยกตัวอย่างเช่นธนู ห้า ดาวสกายวาที่มีค่า base พลังโจมตีสูงถึง หกร้อยเจ็ดสิบสี่ หรือจะใช้เป็นธนู สี่ ดาว ที่มีพลังโจมตีพื้นฐาน หรือค่า base พลังโจมตีสูงสูงอย่าง ห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าจะเป็น ห้าร้อยสิบ ก็ได้ และจะให้ดีธนูที่มี base พลังโจมตีสูงสูงพวกนี้มีค่ารองเป็นค่าฟื้นฟูพลังงานเพราะจะส่งเสริมให้ KUJOU SARA สามารถกด ulti ได้ง่ายขึ้นอีกหนึ่งช่องทางครับ เออ ลืมพูดไปธนู ห้า ดาว Limited Energy for the End ให้ base พลังโจมตีมากับ orb รองที่เป็นค่าฟื้นฟูให้มาค่อนข้างสูงทั้งคู่ แถมยังมีเอฟเฟกต์ส่งเสริมให้ตัวละครในทีมสามารถสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น คือผมไม่ค่อยกล้าพูดเต็มปากนะเพราะผมผมผมอะไม่มีธนูคันนี้ จากที่ผมอ่านเอฟเฟกต์มาใช้งานกับ KUJOU SARA เหมือนว่ามันจะไม่ค่อยคล่องตัว แค่ไม่คล่องตัวไม่ได้แปลว่าใช้งานไม่ได้นะครับ มาในส่วนของเซต artifact แนะนำสำหรับเซต artifact สาม ดาว สี่ ดาวต้องขอเรียนตามตรงนะครับว่า โดยเฉพาะ สาม ดาวมันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราต้องใช้ในช่วงที่เรา เอ อาร์ ยังน้อย ยังฟาร์ม artifact ห้า ดาวไม่ได้หรือฟาร์มได้ไม่คุ้ม KUJOU SARA นั้นมันไม่ใช่ตัวละครที่เราควรปั้นในช่วงที่เรา เอ อาร์ ยังน้อยหรือมีตัวเลือกการใช้งานอ่ะยังไม่เยอะ แต่ถ้าเกิดคุณชอบตัวละครตัวนี้จริงๆ อยากเล่นตัวนางจริงๆอ่ะคุณใส่ยำไปก่อนครับ ส่วน artifact ห้า ดาวใส่เต็มเซตตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ มันก็ยังคงเป็นเซตเดิม ถ้าเกิดในทีมของเรายังไม่มีตัวละครตัวไหนใส่สี no base จะให้ KUJOU SARA ใส่สี no base มันก็ได้เช่นกัน แค่คุณอย่าลืมกด ulti ของนางนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะใส่สี no base หรือในทีมที่ KUJOU SARA อยู่มีตัวละครตัวอื่นใส่สี no base แล้ว การใส่เต็มเซต emblem ก็ถือได้ว่าตอบโจทย์ KUJOU SARA ได้เช่นกัน ด้วยการที่นางมีค่า cost ulti สูงถึง แปดสิบ หน่วย อยากกด ulti ให้ทันค่าฟื้นฟูพลังงานก็ต้องสูงตามไปด้วย ซึ่งเซต artifact emblem มันตอบโจทย์ครับ ให้ค่าฟื้นฟูพลังงานและยังเพิ่ม damage สกิล ulti แก่ตัวละครที่ใส่เซตนี้เต็มเซตโดยมีการคำนวณตามค่าฟื้นฟูพลังงานของตัวละครตัวนั้นครับสำหรับการใส่เซต artifact แบบผสม KUJOU SARA สามารถใส่ได้หลากหลายยกตัวอย่างเช่น สอง Emblem สอง No Blade สอง Fury สอง No Blade หรือ สอง Fury สอง Emblem หรือว่าจะเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีก็สามารถใส่ได้เช่นกันครับ คราวนี้มาอยู่กันในส่วนของออฟหลัก artifact แนะนำหมวกแนะนำให้ใช้อัตรา cri หรือความแรง cri ถ้วยแน่นอนโบนัสความเสียหายสายฟ้า นาฬิกาพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์หรือฟื้นฟูพลังงานก็ได้ มาในส่วนของขนนกและก็ดอกไม้รวมไปถึง artifact ชิ้นอื่นที่สามารถเลือกออฟหลักได้ ให้หาออฟรองเน้นฟื้นฟูพลังงานอัตรา cri ความแรง cri แล้วก็พลังโจมตีนะครับ KUJOU SARA ของผมมีพลังโจมตีอยู่ที่ สองพันเจ็ดสิบสาม ป้องกัน ห้าร้อยแปดสิบเก้า ชำนาญธาตุ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อัตรา cri แปดสิบ ความแรง cri หนึ่งร้อยสอง ตรงจุดนี้ผมทำค่าอัตรา cri สูงไว้ก่อน เพราะอย่างไรก็ตาม KUJOU SARA ก็สามารถ buff ความแรง cri ให้กับตัวเองได้ครับ ค่าฟื้นฟูพลังงาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่าฟื้นฟูพลังงานประมาณนี้เล่นคู่กับไรเดนโชกุนกด ulti ได้บ่อย ในส่วนของโบนัสความเสียหายสายฟ้า KUJOU SARA ของผมมีอยู่ที่ สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ครับ อาวุธที่ผมเลือกใช้ผมเลือกใช้อาวุธ ห้า ดาวรุดเรสกายวาด artifact ผมใส่เป็น สี่ emblem กลุ่มดาวผมมี KUJOU SARA อยู่ที่กลุ่มดาวที่ หก ในส่วนของพรสวรรค์นั้นผมลงทุนตามดังที่ปรากฏเลยครับ หัวข้อท้ายสุดปั้น KUJOU SARA เสร็จแล้วจะเอานางไปอยู่ในทีมไหนดีถ้ามองแค่ความสามารถของ buff ที่สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้นั้น ตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยว่าไปได้ทุกทีมที่มีตัว damage หลักคิดตัวคูณตามค่าพลังโจมตี แต่ถ้าเกิดคุณมี KUJOU SARA สี่ที่ หก ก็ยังคงตอบแบบกำปั้นทุบดินเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือความคุ้มค่าที่มากกว่า ถ้าเกิดทีมนั้นมีตัวละคร damage หลักหรือสร้าง damage หลักเป็นธาตุสายฟ้าครับท้ายที่สุดแล้วเมื่อเรานำข้อจำกัดที่นางมีวางไว้บนตาชั่งส่วนตัว แล้วฝั่งตรงข้ามของตาชั่งนั้นมันคือผลประโยชน์ที่เรามองเห็นจากนาง ฝั่งไหนมันจะหนักกว่ากันมันอยู่ที่เราวางปริมาณน้ำหนักฝั่งไหนมากกว่าครับ ส่วนตัวผมชอบโมเดลตัวละครอยู่แล้ว บวกกับ ไอ ดี ผมนะมีไรเดนสาย damage หลัก และในบางครั้งผมก็เอา KUJOU SARA อาจจับคู่เล่นกับเจคอรินน้ำหนักตาชั่งฝั่งผลประโยชน์เลยค่อนข้างจะหนักกว่าครับสำหรับใครอยากจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรก็สามารถ comment มาใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นั้นผมอาจจะพูดเร็วไปบ้างพูดผิดไปบ้างอาจจะมีเสียงฝนนะมันแทรกอยู่บ้าง ก็ต้องขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมน่ะสุขใจมากมายแล้วครับ อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ